พรุ่งนี้หวยออกใครอยากถูกหวยบ้าง ถ้าใครอยากถูกหวยนะคะ มากระซิบค่ะ เราจะต้องมาหาเครื่องอ่าเครื่องเขาแบบมูมูนิดนึงนะ เครื่องประดับหรือเครื่องวัตถุมงคลนะคะ เพื่อที่จะเสริมโหงวเฮ้งตัวเองให้เฮงค่ะ นั่นก็คือถ้าคุณเป็นคนธาตุไฟนะคะ ใบหน้าแบบ V shape เนี่ยใบหน้าแบบ V shape เนี่ยเขาเรียกว่าธาตุไฟสั้นหน่อยหน้าไม่ยาวมากนะ เหมือนคุณชมพู่อารยาหรือคุณพลอยเอ่อ คุณพลอยอ่ะนะก็จะเป็นแบบธาตุไฟ เพราะฉะนั้นคุณต้องเอาสีอะไรรู้ปะคุณต้องใช้สีทอง หรือใช้เครื่องประดับที่มีความมันวาว ใช้พวกสร้อยหินที่เป็นคริสตัลก็ได้ พวกนี้จะช่วยเสริมหรือใส่กำไลนะคะ ที่มีความมันวาวเป็นโลหะเป็นทอง เป็นเครื่องเงินอะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่ต้องมันวาวย้ำว่าต้องมันวาวนะ อันนี้จะทำให้คุณได้โชคแบบฟลุกฟลุกนะคะอ่าและถ้าใครถูกหวยนะ มาบอกกันด้วยนะจ๊ะ